ไปเที่ยวกันบ้างนะครับ หลายจังหวัดเองก็มีเรื่องของไม้ดอกเมืองหนาวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดพิษณุโลกเองก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าที่อื่นนะครับ
ครับ
ซึ่งช่วงห่วงสุดสัปดาห์นะครับ ไม่รู้จะไปพักผ่อนอยู่ที่ไหนไปที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ไม้ดอกอย่างที่เห็นอย่างเช่นกล้วยไม้เองก็บานชูช่อกันมาอย่างมากมายนะครับ อยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองเลย เป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งนี่แหละครับ มีพันไม้นานาพันธุ์ออกแบบให้เหมาะสมกับจังหวัดพิษณุโลกที่มีสภาพอากาศค่อนข้างจะเป็นป่าร้อนชื้น จะบอกในว่าคืออากาศร้อนนั่นแหละครับแต่ว่ายังมีไม้ดอกเมืองหนาวมาอยู่ในพื้นที่
อืม
อยู่ที่ร้านแคนาคาเฟ่อะขอโฆษณานิดนึงแล้วก็ขออุปถัมภ์ด้วยนะครับ
ครับ <chuckles>
ในส่วนร้านดังกล่าว เป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพน้องๆ ที่จะอยากบอกให้ฟังนี่คือว่านอกจากสภาพอากาศดีแล้ว ก็ยังให้วิชาชีพของน้องๆ
ครับผม
นักศึกษา เข้าไปในการเรียกว่าฝึกทักษะอาชีพนั่นเอง เขาทำ
อืม
MOU ด้วยคุณกับวิทยาลัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีวะสถานประกอบการต่างๆ เพื่อเป็นการฝึกประสบการณ์ให้กับน้องๆ สาขาที่จะเข้าไปได้นะครับ ก็มีคหกรรม การท่องเที่ยวและโรงแรม ของอาชีวศึกษาพิษณุโลก เทคนิคพาณิชยการบึงพระ จะบอกว่าจริง ๆ คือสาขาอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเข้าไปฝึกประสบการณ์ไม่เฉพาะแค่สาขานี้เท่านั้นนะครับ
ครับ จนตอนนี้นะครับต้องบอกทุกคนเลยว่ากระแสตอบรับดีมากๆ เพราะว่าตอบโจทย์ความเป็นคาเฟ่ในสวนได้อย่างลงตัวนะครับทำให้นายบุญรักษ์ยอดเพชรครับอดีตเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษาในวัยเกษียณซึ่งเป็นเจ้าของร้านเองเนี่ยเขาตัดสินใจจัดเทศกาลงานนี้ขึ้นมาครับดอกไม้เมืองหนาวขึ้นมีนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็ได้เดินทางไปเปิดงานนะครับโดยกิจกรรมงานของเขาเนี่ยเขามีการนำดอกกล้วยไม้และก็ดอกไม้เมืองเหนือครับแล้วหรือว่าเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าดอกไม้ฤดูหนาวจากจังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์มาจัดตกแต่งนะครับที่สวนอย่างสวยงามอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เลยนะครับพร้อมกับจัดสถานที่ถ่ายภาพความประทับใจแก่ผู้ที่มาท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมเป็นต้นมานะครับยาวไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยแล้วก็ที่สำคัญครับตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปี 2564 นักท่องเที่ยวจะได้มาชมดอกทิวลิปครับดอกไม้ประจำชาติของประเทศเนเธอร์แลนด์จำนวนกว่า 2,000 ดอกนะครับแล้วก็นำมาจัดแสดงในห้องติดเครื่องปรับอากาศขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 12 เมตร ทั้งยังเปิดพื้นที่นะครับให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดเนี่ยเขาเข้ามาจำหน่ายสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ของจังหวัด แล้วก็ยังให้นักศึกษาครับสังกัดอาชีวศึกษาเปิดการสอนอาชีพระยะสั้น 108 อาชีพตลอดงาน ซึ่งคาดว่าตลอดระยะเวลา 70 วันที่เปิดเทศกาลครับก็จะเป็นการทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดียิ่งขึ้นให้กับจังหวัดพิษณุโลกด้วยครับ
เรียนเชิญไปได้ที่แคนาคาเฟ่นะครับ